สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ห้าสามเจ็ดนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ห้าสามเจ็ดนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับดูครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดน้ำเงินนะครับ สภาพใช้นะครับนี่ครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับหมายเลขสามนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระ หลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียนะครับปีศูนย์แปดนะครับ เลี่ยมเก่านะครับหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับปีศูนย์แปดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นหลวงปู่ศุขเป็นพระปิดตาหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น พระคงนะครับ เป็นพระคงเนื้อดินนะครับหมายเลขหกนะครับ ลึกนะครับคมลึกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินรุ่นแรกนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนปีสามเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับเนี่ยมีจานนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มมีจานซ้ายขวาเลยครับ วัดกลางบางแก้วนะครับนี่ครับอายุเก้าสิบปีนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ เก้าสิบปีนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่ครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นหลวงพ่อจงนะครับ เหรียญหลวงพ่อจงปีสองสี่เก้าเก้านะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อจงปีสองสี่เก้าเก้านะครับ เจ็ดรอบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับเนี่ยครับ ก็เป็นกระบอกนะครับเนี่ยครับ สวยคมนะครับเนี่ยครับองค์นี้คมนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ครับ นี่นะครับรุ่นอรหันต์นะครับรุ่นอรหันต์นะครับนี่ครับ ของวัดแม่น้ำคูเก่านะครับสภาพใช้นะครับ เมตตาคมชัดเลยนะครับ หมายเลขสิบสามเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบสามนะครับ สิบสี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับหมายเลขสิบสี่นะครับ หล่อโบราณนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญเก่านะครับหลวงพ่อพุกนะครับ สองสี่แปดสองนะครับ เป็นเหรียญอันปากก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อพุกวัดพญาธรรมนะครับสองสี่แปดเก้าสองสี่ สองสี่แปดสองนะครับเนี่ยครับ เป็นเหรียญเนื้ออันปากก้านะครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดเลยนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อทานะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ วัดพเนียงแต่นะครับหมายเลขสิบหกนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญเมตตาหลวงปู่หลวงพ่อสมชายนะครับ เหรียญเมตตาหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมปีสองหนึ่งนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับในอันปากก้านะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ชอบนะครับในอันปากก้านะครับปีหนึ่งสี่นะครับนี่ครับ สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลังพระอาจารย์นองนะครับนี่ครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีสามแปดนะครับ หลวงปู่ทวดหลังอาจารย์นองปีสามแปดนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ นี่ครับ เหรียญเก่าหูเชื่อมนะครับนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวหิ้งเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ วัดอัมพวันนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่ไก่นะครับอุดผงนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะครับปีสองพันร้อยนะครับ เหรียญพัดยศนะครับนี่ครับ ภาพผิวยังสวยอยู่นะครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่ศุกร์นะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเลี่ยมเก่านะครับ สวยคมนะครับ หมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับปีสองสี่เจ็ดสามนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์วัดโพไซทองนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุกร์วัดโพไซทองนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ยี่หกครับเป็นเหรียญพระแก้วนะครับ นะครับ เหรียญพระแก้วนะครับ สวยคมชัดเลยนะครับนี่ครับ เหรียญพระแก้วนะครับ ธนาคารศรีนครปีสองสามหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับนี่ครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ สภาพสวยนะคมนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับนี่ครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้เป็น พ่อท่านคล้ายปีศูนย์ห้าเหมือนกัน อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ เป็นอัลปาก้านะครับนี่ครับ สวยคมนะครับดูนะครับ อัลปาก้าเก่าๆเลยนะครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับ นี่นะปีหนึ่งสองนะครับ สามสิบนะครับ เป็นพระกิ่งของตะเคียนนะครับนี่ครับมีจานนะครับ เขย่ามีเสียงดังนะครับดังกิ้งกิ้งนะครับ ครับ เขย่ามีเสียงดังนะครับ มีกริ่งนะครับเหรียญ พระกิ่งของตะเคียนนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ มีกิ่งนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ